เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสายทานสายงามชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนพรหานรักค่ะ ชื่อเล่นมินนี่ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่คะน้ำ
วันนี้นะคะอาสุพาพวกเรานักเรียนสัมมาสิกขามาใส่ปุ๋ยที่นาบ้านกอกค่ะ
งั้นเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยไหมคะว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสายทานสายงามชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนพรหานรัก ชื่อเล่นมินนี่ค่ะ น้ำตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
เรามาอยู่ที่นาบ้านกอกแล้ว
อ้าวแล้วเรามาทำอะไรกันน่ะ
เรามาใส่ปุ๋ย
หรอ
ใช่
อ้าวแล้วอันนี้คือเรามาใส่ปุ๋ย แล้วทำไมพี่ๆคนอื่นเขาตั้งใจทำงานมากเกินไปทำไมเรามาคุยอะไรกันอยู่ตรงนี้ พี่ๆคนอื่นเขาตั้งใจทำงานมากเกินไปทำไมเรามาคุยอะไรกันอยู่ตรงนี้
คุยอะไรอ่ะ
ไปกันค่ะ
อีกเทคนิดนึง อีกเทคแน่นะเชื่อดิ